สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เขาเรียก แมงขี้ทูบใช่หรือเปล่าครับ ลองดูนะครับ รูปทรงนะครับนี่นะครับ เหมือนน้ำเต้าเลยนะครับ เหมือนน้ำเต้านะครับ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเคย เห็นนะครับ รูปทรงแบบนี้ ส่วนมากผมจะเคยเห็นแต่เป็นรูปทรงแบบ มันจะมีกลมๆนะครับ แล้วก็มีหลายชั้นนะครับ แต่วันนี้ มีทั้งอาหาร และตัวอ่อนของเขามาให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมานะครับพลิกอีกด้านนะครับ พลิกอีกด้านมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครับ กล้องโฟกัสก่อน นะครับ มันก็จะมีนะครับ เดี๋ยวผมชี้ดู ฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ ฝั่งข้างบนนี้นะครับ เป็นตัวที่เขาใช้ติดนะครับ นี่นะครับ เราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ จะมีไอ้นี่นะครับ น่าจะเป็นตัวอ่อนของเขานะครับ อันนี้นะครับตัวอ่อน แล้วก็ว่าไอ้เนี่ยต้องเป็นตัวอ่อนอันที่สองนะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นตรงที่เขาอาศัยอยู่นะครับ อาศัยอยู่ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นอาหารของเขาเลยครับ เพราะว่ามันมี เหมือนจะเป็นหนอนนะครับหนอนครับที่ผมมองเห็น จะเป็นหนอนเหมือนอาหารนะครับ แล้วก็จะมีตัวอ่อนของเขาสองตัวนะครับ แต่นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย เหมือน รูปทรงเหมือนน้ำเต้าเลยนะครับนี่นะครับ ก็ผมก็เลยเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่ครับ เป็นความแปลกของธรรมชาตินะครับ ที่หาดูยากนะครับ ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ